ฮะ ร้อนไหมคะลูก สวัสดีพี่ๆก่อนเลย สวัสดีครับ บราวนี่มาแล้วครับ ร้อนจังเลย พี่ๆสบายดีไหมครับ บราวนี่ง่วงแล้ว อากาศร้อนแต่ง่วงไปทำอะไรมาลูก ไหนแม่ดูซิอ้าวทำไมปากเปียกเนี่ยฮะ <laughs> ไปทำอะไรมาเนี่ย ฮะทำไมลิ้นห้อยเลย ไปไหนมาลูก อ้าวง่วงแล้วครับ โอเค อ่ะ ไม่ไปเล่นกับแม่เหรอ ฮะ ไปดูต้นไม้ไหม ไปปลูกต้นไม้กับแม่ไหม ฮะ ไม่ไปเหรอ จะนอนเหรอ โอเค บ๊ายบายพี่ๆก่อนลูก บ๊ายบายครับ เอ้า เอ้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บานี่ง่วงแล้วครับ ไม่ยิ้มเลย ไม่ยิ้มเลย โอเค บ๊ายบาย ยิ้มสุดท้าย <laughs> เฟิร์นยิ้มเหรอลูก โอเค แม่ไม่รบกวนละ แม่ไม่กวนหนูแล้วนะคะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ บาเป็นเด็กดีของแม่ครับ บ๊ายบาย เอาไปไหน